โอ้ อลังการมากครับ อลังการมาก โอ้โห
คลิปนี้ enjoytripsme จะพามาเที่ยววัดศรีสุพรรณ ชุมชนวัวลาย หมู่บ้านเครื่องเงินเชียงใหม่ มาชมอุโบสถเงินแห่งแรกของโลก โบสถ์ทั้งหลังที่สร้างก็ด้วยเงินแท้ๆเดินเข้าไปภายในต้องร้องว้าว งดงามมาก ประติมากรรมเงินแท้ๆตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานกันเลยทีเดียว
อุโบสถเงินน่ะ วัดศรีสุพรรณ
ผมใช้เส้นทางการเดินทางจากแยกโรบินสันเชียงใหม่ วิ่งบนถนนทิพเนตร แยกขวาเข้าสู่ถนนวัวลายมาประมาณ 400 เมตร ก็จะเจอป้ายวัดศรีสุพรรณก็เลี้ยวซ้ายเข้ามากันเลยครับ แต่ก็เพราะ GPS แหละครับทำให้ผมขับรถเลยทางเข้ามานิดหนึ่งจริงๆสามารถเข้าทางขวามือของวัดนี้ได้นะ เข้ามาก็จะเจอป้ายขวามือแล้วป้ายวัดศรีสุพรรณ แต่ผมก็ขับรถเลยมาไปเข้าอีกทางซะก่อน แต่ก็ถึงเหมือนกันครับ
มาครับ ถึงในวัดแล้ว วัดศรีสุพรรณครับ ทางซ้ายมือเป็นศาลาบำเพ็ญบุญนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นวิหารครับ นี่จุดประสงค์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ ความอลังการ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยครับ นี่ ปลาอานนท์ โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ครับ ดูบริเวณวัดรอบๆก่อน ก็ช่วงนี้ร้านค้าจะปิดหมดนะครับ ไม่มีใครมาขายของเลย ก็ช่วงที่ผมมาเป็นช่วงประมาณ บ่ายกว่าๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ก็ตรงนี้มีการก่อสร้างนิดหน่อยครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โบสถ์เงินโอ้โหอลังการมากครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า อลังการขนาดไหน นี่ครับเป็น เงินทั้งหมด ครับ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนเข้าไปครับ นี่ อ๋อตรงนี้เป็นใบพันครับ ดูครับ ธนบัตร 1,000 ครับ นี่ ข้างบนมีโคมไฟครับ นี่ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้มีเยอะเลยครับ นี่ก็สวยครับ ประติมากรรมนะฮะอ๋อข้างนี้ก็ใบ 1,000 ครับ ธนบัตร 1,000 รู้สึกจะเป็นข้างหน้ากับข้างหลัง นะครับดูฝั่งนี้อีกที นี่ครับ ข้างหน้ากับข้างหลัง ครับ ไตรสิกขา นี่เหมือนจะเป็น ด้ามพลาด้ามมีดครับ เดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอ้โหอลังการมากครับ ต้องบอกว่าอลังการมาก เดี๋ยวดูจากข้างบนก่อน ดูจากตรงนี้ก่อน นี่ครับ โอ้โห ดูฝาผนังครับ โอ้ตรงนี้ลมโกกเลยนะครับ ตรง บานหน้าต่างตรงนี้ ดูฝาผนังครับจะเป็นช่องช่อง ผมก็ไม่กล้าจับครับมีที่เปิดด้วย ไม่รู้ว่าข้างในบรรจุอะไรไว้นะครับ นี่ครับเต็มหมดเลย ข้างนี้ก็ใช่ครับ อันนี้ นี่ครับบรรจุอะไรไว้เอ่ย เยอะแยะเลยครับ นี่ อันนี้เป็น หนังสือ นี่ครับทุกช่องตรงนี้เป็นหนังสือ หนังสืออะไรเอ่ย The Jakarta Story of โอ้ เป็นหนังสือครับมาดูฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวก่อนไปฝั่งนี้ข้างบนครับข้างบน นี่ มาฝั่งนี้อันนี้พระไตรปิฎก นี่คงเป็นหนังสือพระไตรปิฎกทั้งหมดครับช่องนี้ นะครับนี่ พระไตรปิฎก มหา วิถาลนัย 5,000 กัน นี่ครับพระประธาน อลังการมากครับค่อยๆดูข้างบนครับ ข้างบนนี้ก็เป็น นี่ครับเป็นองค์พระ ดูฟากนี้บ้าง ฟากนี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้ครับภาษาบาลี หรือเปล่า อุ้ย อุ้ยไปเหยียบอะไรเข้า นี่ตรงข้างล่างครับ อีกช่องหนึ่ง เหมือนกันครับ นี่ ดูฟากนี้บ้าง โอ้อันนี้ ยักษ์ครับยักษ์ ข้างบนครับเดี๋ยวค่อยๆให้ดูข้างบนช้าๆครับ โอ้อลังการงานสร้างมาก อ่ะเอาเป็นว่าข้างในครับเดี๋ยวถอดแมสก่อน ข้างในเดินดูจนทั่วแล้วเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆบ้าง ว่า โบสถ์เงินนะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆดีกว่า มีอะไรบ้าง นี่ครับพญานาค โอ้โห นี่ครับรอบๆ โอ้โหอลังการครับต้องบอกว่าอลังการตรงนี้อะไรเอ่ยเรือสำเภา โอ้ประติมากรรมเลยครับ อันนี้บาท ใหญ่ครับ บาทเงิน อันนี้น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท โอ้ดูเสา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตาพัดหรือเปล่า นี่ครับเมื่อกี้เราดูจาก เราอยู่ด้านในมาด้านนอกครับโอ้โห อ๋ออันนี้มีเป็นจังหวัดครับกาฬสินธุ์จันทบุรี อันนี้อะไรกรุงเทพ นี่กรุงเทพ โอ้น่าจะครบทุกจังหวัดนะครับผมว่ามีเชียงรายชุมพร นี่ครับข้างบนนู้นก็ นครราชสีมานครศรีธรรมราช แต่พื้นร้อนมากครับตอนนี้ นี่ครับอันนี้ประติมากรรมสวยงามมาก โอ้โห เดี๋ยวดูตรงนี้ครับอันนี้ น่าจะเป็น นี่ครับ ของเก่าแก่ครับ เดี๋ยวเดินให้รอบดีกว่า เดินดูให้รอบดีกว่าครับ โอ้โหข้างหลังครับ อ่ะไปต่อครับไปต่อ อีกฟากหนึ่งครับ แบบว่าประติมากรรมทั่วทั้งหลังเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ครับยังไม่หมด สงสัยครบ76จังหวัด แน่ๆเลย เป็นตราของแต่ละจังหวัดหรือเปล่า โอ้ประติมากรรมทั้งหลัง ครับ โอ้ประติมากรรม ไม่ธรรมดาครับมีแบบมียื่นออกมาด้วยนี่เห็นไหมครับ มีแบบ ยื่นออกมาด้วยผมไม่จับแล้วกันนะไม่อยากจับครับ นี่ครับมียื่นออกมา แบบนี้ โอ้โห นี่ครับมียื่นออกมาสมจริงสมจังมาก อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ Enjoy ที่มีพามาชม โบสถ์เงินนะครับโบสถ์เงินทั้งหลังของวัดศรีสุพรรณนะฮะอยู่ใจกลางเมือง เชียงใหม่เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าผมจะไป Enjoy ที่ไหนไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไปกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย กลับบ้านดีกว่า ไป